อาร์ อาณัตพล ถึงขั้นต้องขายบันไดรถกินในยุคนี้ย้ำไม่ได้เล่นมุก เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มอาร์ อาณัตพล สิริชุมแสงโด่งดังเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีสามนั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าจากสถานการณ์โควิดระบาดที่กำลังหนักอยู่ในขณะนี้ประเทศไทย หลายๆคนก็ได้รับผลกระทบกันไปเต็มๆ และยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็บอกว่าส่งผลให้กับหนุ่มอาไม่สามารถทำงานได้ ต้องเลื่อนการถ่ายละครออกไป ล่าสุดทางด้านหนุ่มอาก็ได้ออกมาโพสต์คลิปขำที่ดูเหมือนว่าจะตลกไม่ออก โดยเป็นคลิปที่ขณะเจ้าตัวได้ไปร้านขายอะไหล่รถยนต์ เพื่อไปขายบันไดข้างรถ พร้อมกับข้อความเราเดินทางมาถึงจุดที่ต้องขายบันไดรถซึ่งคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าขายจริงไม่ใช่การเล่นมุกแต่อย่างใดนะจ๊ะ